มันเกิดขึ้นจนได้ เกิดการระเบิดเกิดขึ้นจนสะเทือนไปทั้งตึก แล้วฉันก็ไม่สงสัยเลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน ยืนยันตัวตนเรียบร้อย ยินดีต้อนรับคุณด็อกเตอร์ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ขังตัวเองไว้ในนี้แล้วนะ <sighs> มีแค่สิ่งเดียวที่จะรอดจากไอ้พวกบ้านั้นได้ ตัวอย่างทดลองเค ตัวนี้ฉันก็ไม่แน่ใจว่าฉันจะรอดหรือเปล่า แต่ว่าเราก็มีเวลาเหลือไม่มากซะแล้วแฮะ ฉันก็อาจจะเป็นเหมือนคนอื่นๆ ฉันก็น่าจะ มันได้ผล ดูเหมือนว่าตัวอย่างทดลองเคมันจะได้ผลสินะ ยังไงก็ตาม ฉันก็คงต้องเอาตัวรอดจากพวกบ้านั้นให้ได้สินะ ในร่างกายแบบนี้ฉันคงไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วก็เสื้ออีกต่อไปสินะ หืม ให้ตายสิ เกือบไปแล้วไหมล่ะ เป็นแบบพวกมันแต่ว่าฉันยังมีความเป็นมนุษย์เหลืออยู่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไป มีแค่สิ่งเดียวที่ฉันอยากจะเปลี่ยนก็คือ เปลี่ยนให้มันดีขึ้น เอาละครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับงานพากย์ผมในวันนี้ ผมก็พยายามทำให้มันแบบดึงอารมณ์มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้ว เอาละครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและแฟนผมไปก่อนนะครับฝันดีทุกคน ไม่สิอรุณสวัสดิ์ทุกคน